นี่เป็นกล่องใส่ที่คีบ มีพลาสติก มีกระดาษไขเอาไปปิ้ง ปิ้งเนื้อหมูทำไม
เหนื่อยนะคะ ต้องวิ่งมาค่ะ เกือบไม่ทัน
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ สถานี คอสมาร์ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาอยู่บนบัส
I just think she's too sick to
หมายเลข2 ซึ่งเราถาม driver แล้วว่าไปที่ที่เราจะไปไหมอะไรเงี้ย Big Four ถูกต้องค่ะ สะดวกมากเลยนี่ ออกมาจากสถานีรถไฟข้างหลัง
อันนี้นะคะ ก็จะเป็น bus service นะคะ เราก็นั่งรอวนนะคะ แล้วเขาก็จะไปจอดหน้าสวนนะคะ Thank you so much. เรากำลังจะเข้าไป glamping กันนะคะ
ชอบอ่ะคือมันพอดีอ่ะนั่งรถไฟมาก็แบบว่าเวลามันโอเคอะไรเงี้ย พอรถไฟลงจากรถไฟแล้วมาต่อรถเมล์ก็คือพอดีกันแค่แบบนาทีเดียวอ่ะ
เพราะเราจะเช็คอินก็คือบ่ายสอง
อ๋อคือตอนนี้เราเวลา
ก็คือบ่ายสองพอดีเลย ก็คือเราไม่ต้องมารอนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินเข้าไป
ไม่หนาวอ่ะ โซคัสเซิล
นั่นไง reception
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงหน้า reception แล้วกำลัง say yes text message ไปหา reception ที่ reception เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ตอนนี้ we are here แล้วก็เดินเข้าไป อันนี้ก็คือแบบเต็นท์ของเรา นี่นะคะ เราก็เดินจาก reception มา เข้ามาข้างใน ข้างในนี้ก็จะมี นี่นะคะ แบบเต็นท์ก็เขาเรียกว่าอะไรอะรถบ้านเหรอ ใช่ อันนี้ก็จะไฮโซหน่อยข้างในจะเป็น ข้างนอกจะเป็นกระจก ไม่ใช่ค่ะของที่นี่เลย
นี่ Safari Tent อันนี้แบบพักหลายคนนะ
เก๋มากอ๋อเขาก็จะมีถังแก๊สให้ เย้แล้วเราก็ถึง
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เต็นท์ที่หนึ่ง
ใช่ คือที่พักของเราในค่ำคืนนี้ อันนี้คือกระเป๋าเสบียงของเรา เราจะรีวิวของในกระเป๋า
โอ้เชื่อมโยงสะพานได้
ว้าว โอ้สะพานสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปกัน วันนี้แหละ ไม่ต้องพรุ่งนี้ ว้าว
โอ้
ข้างเดียวพอเปิดข้างเดียว ระวังแมลงจะเข้า
เฮ้
ว้าว ว้าว สวยมากเลย นี่นะคะ มีอุปกรณ์ อ๋อ มีชากาแฟ มีช้อน มีส้อม มีมีดให้ด้วย มีอุปกรณ์ล้างจาน ทำความสะอาด อุปกรณ์อาบน้ำ ว้าว วิวข้างนอก ดีมาก ตะเกียงไฟ ก็จะแบบสำหรับไปเข้าห้องน้ำ อ้าว เอามาให้แต่ว่าไม่ได้ how to วิธีการใช้ That's it.
เย้
ว้าว I like it.
ไปหาแมลงตอนคืน
ห้องน้ำห้องท่านี่เราก็เดินลงเขาเรียกนะ เดินขึ้นมาจากเต็นท์เราตรงนี้นิดเดียว
แล้วเรา
ห้องน้ำค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันว่า มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้เราบ้าง
ตรงนี้ก็เป็นฝั่งผู้ชายนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งผู้หญิงเนาะ
สะอาดค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้แล้วห้องอาบน้ำมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่าที่แต่งตัวไอ้นี่ห้องน้ำ
อ่า
สะอาดมาก เหมือนจะไม่มีคนมาใช้นะเราเป็นคนแรกที่มาใช้
เขาไม่อาบน้ำนะคะช่วงนี้หนาว
อ๋อเดี๋ยวเรา มันมีน้ำอุ่น น้ำอุ่นให้เราปกติอยู่แล้ว
น้ำเย็นมากนะคะก็เลยต้องเปิดไปที่น้ำร้อนแบบสุดๆเลย
glamping แบบลูกมือมาก
โอ้
น้ำอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ติด ห้องเขาเรียกนะส่วนของการทำอาหารที่เราพาไปเมื่อกี้นี้ เราจะเข้าไปดูกันว่าห้องน้ำเป็นยังไง
จะแตกต่างหรือเปล่า
ชอบรีวิวห้องน้ำ ชอบรีวิวห้องน้ำเพราะว่า ชอบความสะอาดของห้องน้ำอ้าวบุ๊กเนี่ยเราตักผ้าหรือเปล่า
ไม่ลานกันสัตว์
No ค่ะตากผ้า
<laughs> อันนั้นมันภูกระดึงที่เราเคยไป เหมือนกันเนอะ
ห้องน้ำนี้จะใหญ่กว่า
อ่าอันนี้เยอะมากเยอะกว่าเยอะ
มากกว่า อันนี้ห้องน้ำก็จะเป็นทำขึ้นมาใหม่
อันนี้จะเยอะกว่าฝั่งเมื่อกี้
ใช่
อันนี้มี shower แบบ เยอะเลยนะคะ
ว้าวพวกเราเรามาชุมนุม <laughs> ไหนลองสีนั่งสีมานั่งเร็ว มานั่งปิ้งไฟเรา <laughs> ใช่เหรอ ไปค่ะไปสวนกันค่ะ
เอาอย่างดีไหมพูดไง
เธอเขาห้ามเธออ่ะห้ามเธออึอ่ะ เขาจูงได้แต่ว่าห้ามอึนะบุ๊ก
ฮะ
จูงได้แต่ห้ามอึอย่าอึนะ อย่าอึนะคะ
ปวดอึพอดีเลย
คุณลุง friendly มาก คุณลุงทักเราก่อนเนาะ คุณลุงทักเราอ่ะ เหมือนเราแบบ ใช่ เหมือนรู้ว่าเราอยากเล่นกับน้องอ่ะ นี่คือสวนในบ้าน สวนหน้าบ้าน มาเที่ยวกันได้นะคะทุกคน
เรากำลังจะ ไป ข้ามมาฝั่ง แล้วเราก็จะมา
มาเดินเล่นที่นี่นะคะ
ที่
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าเขามีของกิน มีกาแฟ มีไอศกรีม
มีพิซซ่า
มีพิซซ่า
มีเบียร์ มีไวน์นะคะ
จะไปทางไหนได้นะ
เรียกว่าเดอะมอลล์นะคะ เล่นฟรีนะคะ Street Fighter
เล่นฟรี Street Fighter เรามาเลือกตัวกันเลยดีกว่า
มันเล่นได้แค่คนเดียว อยู่กด
นี่
นี่2 P ไม่ได้ เล่นได้คนเดียว
นี่ไงเราเลือกตัวนี้ก่อน แล้วฝั่งนี้ก็เลือกทีหลัง ไอ้แพ้ อันนี้เล่นง่ายมากเลย ดึงอันนี้ อันนี้ก็จะออกมา แล้วก็ดันอันนี้เข้าไป นี่ดูอยู่นี้ก็ดันเข้าไป ปุ๊บ มา ให้อีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย <laughs> เข้าไปแล้ว <laughs> โอเคเนาะ
มันฟรีแค่อันนั้นเฮ้ยแต่มันเขียนว่า no coin คืออะไร
เหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้นะ
1 เกม$2นะ แล้วซื้อคอยที่ไหน
นี่ ว้าว ว้าว มีแผ่นเสียงด้วย
เป็นแบบวินเทจเนาะ
แต่ถูกอ่ะ ถูกอ่ะ มาไม่ทันจริงแล้ว ปิด4 โมง อ๋อ